วันนี้มาสัมภาษณ์ ฟาร์มแพะแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย คุณแน็กใช่ไหมครับ คุณแน็ก
ใช่ค่ะ <chuckles>
คุณแน็กวันนี้คุณเลี้ยงแพะแล้วเป็นไงบ้างครับ เศรษฐกิจหรือว่าภาพรวมของตลาดนัดแพะเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ตอนนี้ ตลาดนัดแพะกำลังคึกคื้นเลยค่ะกำลังราคาขึ้นค่ะ
อืม แล้วไอ้
แล้วคนก็ต้องการแพะมากขึ้นค่ะ ช่วงนี้จะมีลูกค้าโทรมาหา
อืม
ซื้อแพะทั้งแพะนมแพะเนื้อค่ะ ช่วงนี้นะ
โทรมาสอบถาม
โทรมาสอบถาม
ราคาว่าราคาไปถึงไหนแล้ว
ใช่แล้วก็จะซื้อด้วย เพราะว่า
อืม
ราคาแพะมันสูงไงคะตอนนี้
ทั้งแพะนมแล้วก็แพะเนื้อดูมันว่าจะมีการตื่นตัวในการที่จะอยากเลี้ยงขึ้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้
แล้ว การเลี้ยงแพะนี่จริงๆแล้ว คิดว่าเกษตรกร น่าจะเลี้ยงยากไหมจริงๆแล้วเขาเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากกันแน่แพะเนี่ย
ตามจริงเราก็ต้องศึกษาก่อนนะคะว่าเราจะเลี้ยงแพะอะไร
ตั้งเป้าหมายก่อนว่าจะเลี้ยงไปในสายไหนพูดง่ายๆ
ใช่จะเลี้ยงแพะอะไรแล้วก็ศึกษาว่า เขาชอบอากาศแบบไหน
สายอะไรบ้างสายเนื้อหรือสายนม
ทั้งสองสายค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแล้วก็จะตั้งเป้าหมายใช่ไหม
ใช่ทั้งสายนมนี่ถ้าเราจะเลือก แบบว่าทำไอ้ธุรกิจแบบ ร้านกาแฟอันนี้ก็ไปได้เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วแต่ว่าเราจะทำแบรนด์นมอะไรยังไงแต่ละพื้นที่พื้นที่อีสานพื้นที่ใต้หรือว่าไงก็
นมแพะ ใช่ใช่ ใช่แต่ละพื้นที่
อยู่ในข่ายที่
แล้วแต่แล้วแต่ไอ้
บริโภคหรือไม่บริโภค
ใช่อยู่ที่มุมมองของคนว่าเขาจะเลี้ยงแบบไหนอยากเลี้ยงแบบไหนมากกว่า
อืม
แต่ถ้าแพะนมนี่ก็จะเป็นแบบว่า ต้องรีดต้องทำรีดนมเองทำพาสเจอร์ไรซ์ดูแลเขาหน่อย
เอง อืม
แพะนมนี่จะดูแลยากกว่าแพะเนื้อค่ะ
บำรุง ดูแลยากกว่า
ใช่
นิสัยแพะก็กินยากกว่า
ใช่แพะนมนี่จะกินยากกว่าเลือกกินเลือกกินเลย
อืม เลือกกินแล้วก็คนเลี้ยงก็ถวายให้ว่าจะบำรุงอะไรยังไง
ถ้า คนเลี้ยงก็ต้องเข้าใจแพะด้วยค่ะ
อืม แล้วสายอะไรที่ว่าเขาเลี้ยงบอลูกผสมที่ว่าเขาเป้าหมายเขาคือขายชั่งกิโลนี่เป็นยังไงบ้างตลาดมันพอไปได้ไหม
ตอนนี้ไปได้เลยค่ะ120อัพ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
120 115 120 130อัพ
ถ้าแพะ ถ้าแพะขุนขึ้น แพะไอ แพะที่เราเลี้ยงไอ้บอเลือดสูงอะไรก็จะขึ้นตามไปด้วย
อืม
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วตลาด บอเลือดสูงหรือบอร้อยนี่เขาก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรมากมายแต่ว่าบอผสมที่ว่าขายชั่งกิโลหรืออะไรนี่ก็ยังมีผลกระทบเรื่องของการส่งออกไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ยังมีผลกระทบอยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้ถือว่าตลาดมันมีการตื่นตัวขึ้นมามาก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปริมาณความต้องการของแพะขุนที่จะนำไปเปิดฟาร์มใหม่มันเพิ่มมีเพิ่มจำนวนมากขึ้น
ใช่ค่ะ
คนที่อยากเลี้ยงแพะก็
คนอยากเลี้ยงก็เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ค่ะ
อาหารแพะลำบากไหมช่วงนี้หน้าฝน
ก็ลำบากนิดนึงค่ะกฐินตัดไม่ค่อยได้ฝนตก
อืม กฐิน
แพะกินไม่ได้ถ้ากินแล้วท้องเสียเลย
แล้วเปลือกสับปะรดล่ะพอหาได้ไหม
ก็หาได้ค่ะเพราะว่าหน้านี้หน้าสับปะรด
หน้าสับปะรดนะฮะก็ยังพอมีที่ว่าจะจุนเจือในเรื่องของอาหารแพะ
ค่ะ ถ้าไม่มีไอ้ ถ้าไม่มีไอ้ กระถินแนะนำให้ ใบกล้วยก็ได้
ใบกล้วยก็ได้
ใบกล้วยแล้วก็ใบไผ่
ใบกล้วยนี่เอามาเข้าเครื่องสับอีกทีนึง
ใช่ค่ะ แล้วก็ใบไผ่
กระถิน ใบไผ่ด้วย
ค่ะกินดีมากแพะ
เปลือกกล้วยกล้วยสุกอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น
ใช่ใช่ แต่ถ้าส่วนมากไอ้ที่เขาเลี้ยงที่เขามีพื้นที่เยอะๆเขาก็จะปล่อย เล็มหญ้าอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ากระถินนี่ถ้าฝนตกกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวท้องเสียใช่
กินไม่ได้ ท้องร่วงท้องอะไรอีก
ใช่
ถ่ายท้องอะไรอีก พูดถึงเรื่อง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสมาร์ทโกดเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็ได้รับผลตอบรับดีมากค่ะ
ครับ
ไอ้เกษตรกรก็ซื้อไปใช้กันก็ชมอยู่ว่าแพะกินดีขึ้น อ้วนขึ้นขนสวยแล้วก็
กินเก่งขึ้น กินเก่งขึ้น
ใช่กินเก่งขึ้น แล้วก็
แล้วส่วนจริงๆแล้วการเอาสมาร์ทโกดไปใช้เนี่ยน้ำหมักสมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้ววิธีการใช้แต่ละคนน่ะใช้ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช้ไม่เหมือนกัน
เราจะใช้ยังไงให้ถูกวิธีครับทีนี้
ก็ ต้องบอกเลยนะคะว่าแพะเนี่ย ถ้าป่วยหรือเป็นอะไรก็ช่างแล้วเอาน้ำหมักให้กินเนี่ยที่แรกท้องเขาจะเสียค่ะแนะนำว่า
ก็นิดหน่อยก็คือป
อย่าให้กินเยอะ
รับตัวนิดหน่อย
ใช่ครั้งแรกก็ให้กิน1 ซีซีก่อนก็ได้ลองเขาก่อน
1 ซีซีหมายถึงว่ากระตุ้นก่อน
กระตุ้นก่อน
วันแรกก่อน
ค่ะใช่
หลังจากนั้น
สำหรับแพะที่ผอมที่เดินไม่ได้ที่อะไรก็ช่าง
โทรมจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ อีก2 วันให้เขากิน5 ซีซี
5 ซีซี
5 ซีซีก่อน
5 ซีซีก่อนอันนี้เป้าหมายเราไม่ได้หมายความว่า5
ค่ะ ค่ะ
ซีซีจะถ่ายพยาธิได้ก็คือว่าต้องปรับไปถึง
ให้เขาฟื้นก่อนใช่ค่ะ
ให้เขาปรับตัวในการให้เขาชอบก่อนพูดง่ายๆ
ใช่ใช่แล้วทีนี้
ครับ
ไอ้2 วันอีก2 วันให้กินอีก5 ซีซี ค่ะ
ปรับสภาพก่อน
ประมาณ1 สัปดาห์ต่อ2 ครั้งค่ะให้กินก่อนสำหรับแพะที่ป่วยนะคะ
ป่วยหรือโทรม
แพะที่โทรมป่วยด้วยใช่
ผอม ขนไม่สวยขนหยิกขนอะไรเนี่ย
ค่ะใช่
ฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อน
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็ สัปดาห์ต่อมาก็ให้กิน ครั้งละ10 ซีซีก็ได้ค่ะ
ครั้งละ 10 ซีซีเอาสักสัปดาห์ละ1ครั้งก็พอ
10 ซีซี สัปดาห์ละ1 ครั้งก็พอค่ะ
ช่วงที่เป็นช่วงที่จะถ่ายพยาธิพูดง่ายๆหลังจากที่เราทดสอบให้เขาคุ้นเคยก่อนในสัปดาห์แรกก่อนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะให้กินทุกวันอยากให้กินทุกวันก็ผสมน้ำใช้ผสมน้ำใช้
คือการกรอกปากเรากรอกปากสัปดาห์ละ1ครั้งที่ว่าเนี่ยแต่ว่าการผสมให้น้ำใส่น้ำให้แพะกินเนี่ยกินผสมได้ตลอดกินได้ตลอดวันต่อวัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ กินได้ต้องแต่ต้อง
ผสมยังไงส่วนผสมที่ถูกต้อง
ก็ ใช้ น้ำหมักสมุนไพรของเรานะคะ15 ซีซีต่อน้ำ5 ลิตรค่ะ
เข้มข้นนิดๆแต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่ชอบอะไรก็ว่าไป
เข้มข้นนิดๆค่ะ แพะเด็กก็กินได้ค่ะแพะเด็กก็กินได้แพะโตก็กินได้กินได้ทุกวันค่ะ
แต่ในฉลากที่เราแจ้งลูกค้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ 10 ซีซีต่อน้ำ 5 ลิตร
ใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ5ลิตรค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมาย
ค่ะ ไม่เข้มข้นมากค่ะ
นะครับ การเอาสมาร์ทโกทไปผสมกับอาหารอย่างฟางอย่างหญ้าสับอย่างอะไรนี่มีวิธีการยังไงแนะนำหน่อย
ก็ สำหรับใช้ฟางนะคะเราจะใช้ผสมน้ำลดฟางก็ได้
ผสมไอ้น้ำ1 ลิตรก็ได้
ใช่
ลดฟางเลย
ประมาณ10ซีซีต่อน้ำ1ลิตรลดฟางก็ได้ไม่ผสมน้ำก็ได้ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นแบบที่3เนี่ยใช้ควบคู่กันไปเลย
ใช่ใช่ แล้วทีนี้แพะนี่มันก็จะ กินเยอะ
อันนี้ในส่วนทั้ง3ส่วน3แบบที่กินเนี่ยก็คือให้กินควบคู่กันไปได้ด้วย
ค่ะ
ราคาแพะที่เกษตรกรน่าจะพอใจเนี่ยจริงๆแล้วแพะขุนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ก็ปรับจาก105 110อะไรขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง100ตอนนี้น่าจะ130บวกเนี่ยตอนนี้เกษตรกรจริงๆเราอยากได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยจริงๆ
อยากได้150
150ตามที่เคย
150
ได้มาแล้ว
ต่ำที่สุดคือ150ก็ไม่รู้นะแต่
แต่ว่าจริงๆแล้วตลาดน่าจะอยู่ในระดับนี้เป็นเกณฑ์มาตรฐาน
ใช่ใช่ ใช่150 บาท1 กิโลนี่อยู่ได้
แต่ราคาแพะตอนนี้ก็กำลังปรับตัวขึ้น
แต่ ใช่
นะครับ
แต่120นี่ก็ดีใจละ
ดีใจแล้ว
<laughs> ดีใจแทนเกษตรกร
ครับ แล้วทีนี้ในส่วนสมาร์ทโกทที่เกษตรกรสนใจที่จะนำไปฟื้นฟูสภาพร่างกายแพะเนี่ยติดต่อได้ยังไงวิธีการติดต่อสั่งซื้อได้ยังไงครับ
ติดต่อทางเพจนะคะ
เพ
บ้าน สมุนไพรสมาร์ทโกดแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง แอดไลน์เบอร์0939654964ค่ะ
จก็คือน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท
บ้านสมุนไพรสมาร์ทโกดค่ะ
บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็ช่องทางทางเบอร์ add ไลน์ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ติดต่อทาง
เพจ
เพจ แล้วก็โทรมาซื้อโดยตรงก็ได้ค่ะ
ทักข้อความก็ได้โดยตรงก็ได้หรือจะ
ค่ะ
add ไลน์มาก็ได้
ค่ะ
นะครับแจ้งเบอร์หน่อยก็แล้วกัน
0939654964ค่ะ
ครับสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถาม add ไลน์กันเข้ามาเลย
แล้วก็สำหรับคนที่ อยากได้น้ำหมักนะคะ ก็ให้ติดต่อมาทางเบอร์โดยตรงก็ได้ค่ะเพราะว่า
โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็จัดส่งให้เลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะบางคนก็ส่งข้อความไปมันเราไม่เห็นนะคะบางทีมันปิดกั้นค่ะ <laughs> คนที่ไม่ได้ตอบก็ขอโทษด้วยค่ะ
ก็มีการ นิดหน่อย นะครับอาจจะมี คอมเมนต์บางคลิปบางอะไรก็อาจจะไม่ได้ตอบอย่างเร็วแต่ถ้าต้องการให้ตอบเร็วก็คือ add ไลน์อย่างเดียว
ค่ะแล้วก็โทรค่ะ
add ไลน์หรือสายตรงเลยก็ดี นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะสามารถสั่งซื้อสมาร์ทโกดนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดวันนี้ขอบคุณมากครับคุณแม็กครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดต่อ สอบถามสั่งซื้อน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับวันนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับ EP นี้ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ